สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะออลลี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไป
ค่ะ ฟังอยู่
กินบุฟเฟ่นะคะเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ขาปูอลาสก้านะคะซึ่งที่นี่ออลลี่ก็ไปมาประมาณครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะก็
ขอโทษค่ะขอพูดอีกครั้งค่ะ
จะเป็นบุฟเฟ่ปูอลาสก้าค่ะซึ่งอยู่ที่โรงแรมพูแมนนะคะจะมีแค่วันพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ
อีกครั้งค่ะ คุณสามารถพูดคำสั่งเช่นแชร์ออก
วันนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป โรงแรมพูแมนนะคะเรา
ขอโทษค่ะ ฉันยังไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูด
ได้คิวตอนประมาณ
คุณสามารถลองพูดคำสั่งเหล่านี้ได้
โอ้ย รถก็ เราได้คิวประมาณ18 นาฬิกานะคะเราจองไว้ 18 นาฬิกานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนเนาะเผื่อรถติด แต่รถไม่ติดหรอกค่ะปักหมุดแล้วประมาณ20 นาที
ขออภัยไม่พบเห็น
เราอาจจะต้องเติมน้ำมันสำรอง ไว้สักนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขับต่อไปบนถนนศรีสมานอีก 800 เมตร
อนุสาวรีย์นะคะตรงซอยรางน้ำนะคะเยื้องอนุสาวรีย์นิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวแมปเนี่ยจะพาเราไปลงทางด่วนที่ไหนอากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะเพื่อนๆ บุฟเฟ่ขาปูอลาสก้าก็จะมีที่ พูแมนคิงพาวเวอร์นะคะทั้งสุขุมวิทแล้วก็รางน้ำนะคะใน สาขาอื่นๆอ่ะ อลิวิชัวนะคะ 7 ก็ 500 ได้ 140
แล้วชิดขวาตรงทางแยก
เขาน่าจะให้เราไปลงที่
เมื่อกี้เขาก็พาเราลงทางด่วนที่พระราม6นะคะ พอพระราม6มาลงทางด่วนพระราม6 2-08มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงถนน ตอนนี้เลี้ยวซ้ายตรงถนนพระราม6ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอีก2 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราก็คงมุ่งหน้าไปตรงตึกชัยนะคะ ราชวัฒน์ศรีอยุธยา อ๋อ เดี๋ยวคงตรงไปที่ตึกชัย เขาบอกว่าให้ตรงไปอีก2 กิโลเมตรนะคะ ถ้า2 กิโลเมตรก็คงต้องตรงไปก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ถนนนครชัยศรีนะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนนครชัยศรีไป แยกโลกลองนะคะ
ถ้าเราไม่ตรงไปข้างหน้าค่ะ เราไม่ไปพญาไทค่ะ แต่ว่าเราเลี้ยวซ้ายแยกเมื่อกี้เลย เลี้ยวซ้ายที่ถนนศรีอยุธยาเลยนะคะ เราก็จะมาเจอกับโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็เป็นวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎนะคะ อยู่ที่ซ้ายมือนะคะ ส่วนขวามือก็จะเป็นองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ขวามือ ซ้ายมือนี่เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ ด้านหน้าเราเป็นอนุสาวรีย์ชัยนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็วนสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ออกพหลโยธิน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ารางน้ำเราก็ถึงแล้วค่ะพูลแมนคิงพาวเวอร์
อีก200 เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 3 ไปยังถนนพญาไท
เข้าอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะ แล้วก็วนเล่นสักรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนพญาไท
พหลโยธินนะคะ พหลโยธินพญาไท ก็ยิงตรงไปที่
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายที่แยกรางน้ำเข้าสู่ถนนรางน้ำ
ราชเทวีนะคะ ตามลาย BTS ไปเลยก็จะถึงสยามนะคะ นี่เราถึงแล้วนะคะ สถานี BTS อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ซึ่งจริงๆข้างในเมืองรถไม่ติดเลยนะ รถจะติดอยู่รอบนอก เช่นแจ้งวัฒนะที่เป็นศูนย์ราชการรามอินทรานะคะ ที่จะเป็นออฟฟิศแล้วก็บ้านคนอยู่เยอะนะคะแทนที่จะกลับบ้านนะคะ ในโซนข้างในเนี่ยรถเขาจะไม่ติดแล้วนะ จริงๆก็คิดถึงถิ่นนี้
เลี้ยวซ้ายที่แยกรางน้ำเข้าสู่ถนนรางน้ำ
แล้วนะ อยากจะมาช้อปปิ้งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซอยรางน้ำเราก็ถึงแล้วค่ะ รถเมย์อย่ามานะรถเมย์ โอเคค่ะเลี้ยวซ้ายไปซอยรางน้ำกันค่ะซ้ายมือก็จะเป็น
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
นี่มานานนี่จำอะไรไม่ได้เลยนะ คอนโดขึ้นแล้วนะคะสมัยที่อยู่ยังไม่มีคอนโดนะคะคุณตาคุณยายก็ขายข้าวต้มนะคะสองข้างทางนี้จะแบบมี อาหารอีสานขายเยอะมากแล้วก็จะมีกงมีแกงมีอะไรเอ้า เข้าด้านหน้าคิงพาวเวอร์เข้าด้านหน้าได้ไหมคะ อ๋อโอเค แล้วเราก็ถึงแล้วค่ะแล้วเราเข้า ถึงแล้วพาเพื่อนๆมาเที่ยวคิงพาวเวอร์เหรอ
เลี้ยวขวา
อ๋อเข้าซอยหน้าเหรอโอเค โอเคเขาให้เรามาเข้าตรงนี้นะคะ King Power ซอยรางน้ำนะคะมี Duty Free Shop นะคะก็จะมีเป็นมี food court ที่คัดสรรมาแล้วนะคะ
อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
นี่เราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาที่จอดรถกันนะคะเพราะว่า เราจะลักไก่จอดนานซะหน่อย อ๋อเราเข้าตรงข้างหน้าตรงนั้นก็ได้อ๋อมันทะลุกันรู้ละทีนี้
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ร้านอาหารจะอยู่ซ้ายมือ Duty Free จะอยู่ขวามือนะคะมาช้อปปิ้งกันได้ค่ะ เขาให้เราจอดตรงไหนได้บ้าง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถสักหน่อย
เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้ว
บัตรสมาชิกมีให้ได้ เบอร์สามไหมล่ะ
เมื่อกี้พ่อตาเขียวเลยอ่ะ บอกว่าไปไหนไปดินเนอร์
อ้าว แล้ว
พ่อเพิ่งชมฟ้าบอกโอ้ยสวยเหมือนนางฟ้าเลยวันนี้
ไม่แล้วพ่อไม่
ไม่พ่อกลัวได้เลี้ยงอันนาไอ้บอกไม่ต้องห่วง
ได้เลี้ยงแน่
เออไม่ได้เลี้ยง
สรุปได้เลี้ยงหรือไม่ได้เลี้ยง
อุ้ย
เคสเปซ โฟกัสที่สินค้า
รีบเดินออกไป Dior อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้ไม่แพงหรอกมั้ง 7-8 พันละส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณ6,000อะ
บอลลอม บอลลอม
ไปวันนี้เศรษฐี ไปเราเป็นเศรษฐีวันนี้เรา
รู้สึกว่าไม่ได้ชอบอะไรเลย
จะเดินดูของ
ไหนแจ็คสันพูดถึงกุชชี่กุชชี่ก็มาแจ็คสันแอมไหนไปนั่นเลย เสือจันกุชชี่อะพี่แต่ไม่กล้าเข้า จำกัดคนไหมไม่จำกัดเข้าได้เลย เนี่ยพี่ว่า
อมตะ
ตัวนั้นตัวยิบแซงอะหนังสวยกว่ากุชชี่รุ่นเนี้ยแล้วราคามันเนี่ยมันดีดไป60,000แล้วนะ แต่
ชี่กุชชี่กุชชี่ทรงสวย
สตาร์บัคน่าจะเหมาะกับเราที่สุด
สงสัย
ถูกสุดนะ
บรรยากาศภายในโรงแรม King Power Pullman King Power สาขารางน้ำนะคะ นี่เราก็ถ่ายรูปกันเล่นๆ นั่งโซฟานี้ก็ได้นะเนี่ยมันจะเห็นเคาน์เตอร์นี้นะ ตอนนี้ก็เดินถ่ายรูปกัน เลิศ ระหว่างรอทานบุฟเฟ่นะคะเราก็จะเดินถ่ายรูปกันเนาะชิลๆในโรงแรมนะคะบรรยากาศ ก็มีที่ให้นั่งเยอะแยะมากมายที่ถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารักอบอุ่น เอาตรงไหนไหม เดี๋ยวศูนย์อาหารที่เราจะไปกินบุฟเฟ่กันคือตรงนั้น นี่ก็มีมุมร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาถ่ายรูปกันมีสวนข้างนอกให้นั่งด้วย บรรยากาศดีเลยแหละ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้เวลาที่จะเข้าไปที่ศูนย์อาหารแล้วเพื่อที่จะ ทานบุฟเฟ่ขาปูอลาสก้ากันค่ะ ไม่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งชื่อเขาก่อน
นั่ง
จองไว้คุณ
นาน่า
ใช้ชื่อว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
นาน่าหรือเปล่า ออลลี่
ชื่อคุณอะไรคะ
นาน่าหรือออลลี่
อีเมลอะไร คุณอาลี่
ใช่ค่ะ
ออลลี่
จำไม่ได้ เอาเลยฮะ
หอยกัน
หอยนางรมฟินแลนด์
อืม
10 ตัวไปเลย
ฮะ
10 ตัวไปเลย เอาไปเผื่อด้วย
อ๋อถ้าคืนนี้คือคุณทำไงล่ะ
เอาตัวใหญ่ๆเลย ได้เลยฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป น่าอร่อยมาก ปูอลาสก้า ฉันจะกินปูอลาส
อันนี้คือปูอลาสก้า จัดเลย เอาให้เต็มเลย กินด้วยกัน อันนี้แหละแม่ ขาปูนี้แหละ เอาตรงขามันเนี่ย ตรงขาเน้นตรงขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนื้อมันอยู่ตรงขา เนี่ยเอาขาไปเยอะๆเลย
เอาไปกินด้วยกันนะ
อย่า
เยอะ
อย่า มีตำปูปลาร้าด้วย มีตำปูปลาร้ามีตำข้าวโพด มีส้มตำ ฝั่งญี่ปุ่นก็มี ฝั่งขนม ฝั่งผลไม้ ฟองดู ช็อกโกแลตฟองดูก็มีนะคะ ว้าว น่ากินจัง อันนี้ลำไยเหรอ มีส้มฉุน ส้มฉุน มีชีส ต่างๆนานา ผลไม้ในนี้ก็มี แตงโมมะละกอ
สาวๆเขาได้อะไรกัน ปลาไปเผื่อด้วย เอาปลาไปบ้านกินด้วยกันปลาหมึกด้วยปลาหมึกด้วย ปลาโอด้วยปลาสีแดงๆนั่นน่ะ แคลิฟอร์เนียด้วยแคลิฟอร์เนียเป็นจอกเป็นจอกอ่ะ เอาจอกอิ่มตั้งแต่จอกแล้วเนี่ย อิ่มตั้งแต่จอกแล้วเฮ้ยจอกเอาไปใส่ยังไงบ้างใส่จานแยกต่างหากอีกอันนึง แม่ใส่นี้ไปละ เอานี่นั่นเราใส่ได้ปะ ได้อันนั้นก็ใช่หมดเลย เอา อันนี้ปลาไหล เอากินปลาไหลเอาอีกชิ้นหนึ่ง มาถึงโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอ๋อมีกุ้งเผาด้วย อันนี้มีซี่โครงหมู ซี่โครงหมูแล้วก็เป็นเนื้อด้วยวากิวโอ้ถ้าใครกินเนื้อคุ้มมาก วากิว มีวากิวด้วย เป็นซี่โครงหมู มีพาสต้า ก็จะเป็นโอ้ยมีแกะตุ๋นด้วย โอ้ สะโพกไก่ย่าง แกะตุ๋นอยากกินแกะตุ๋นพี่อีกสิกุ้งเผาอ่ะอาแหม่มันชอบไม่ใช่เหรอ เอากุ้งเผาไปเยอะๆอาแหม่กินกุ้งเผาใช่ปะ ไม่กินเหรอกุ้งเผาวันนี้
อาแม่กินหมูหันแล้ว
หมูหันแล้ว
พิซซ่าชิ้น
พิซซ่าใช่ไหม กุ้งเผาอู้ขาหมูยูนานว่ะ อู้ขาหมูยูนานว่ะ มันโถน่ากินมาก ข้าวผัดสับปะรด What อะไรนะ
เอาไม่กินแกะหรอ
กินแกะอยากกินแกะ อยากเอาแกะอยากเอาซี่โครงหมูเอาแม่จะเอาพิซซ่า เอาพิซซ่าหน้าอะไรอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนนี่หมูหัน พิซซ่า
เมนูคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปตักเรื่อยๆ โอ้จุเลี้ยง ว้าวปูบักใหญ่เลย
ที่ไหนไหนเนี่ย
ตะรุย สุขุมวิท11
อีกแล้วเอาฟ้าอีกแล้วฟ้าเป็นนางแบบเรา
อุ้ย สวยจัง
อยากซื้ออ่ะ ซื้อเอาไปไว้ประดับ
อุ้ยสวยนี่ก็สวยนี่ก็สวยอุ้ยดูงาน โอ้ ไปเราออกจาก Henry 11แล้วเราก็จะไปกันต่อ
ชูสินั่นอีเลเว่น
11
อีเลเว่นเหรอ
ใช่เลข11 11
อ๋อ มันไม่ใช่ตัวไอ
ไม่ใช่ AI
แต่ไอ้ฮิลลารีตัวนี้ก็โอเคนะ แสดงว่าแกสลับวันเล่นเหมือนกับว่าถ้าวันนี้แกเล่นที่เนี่ยอีกวันนึงหรือว่าเราจำคนผิดวะ พี่ก็จะไอ้พี่หนูก็จำพี่เขาได้พี่เขาบอกมองเลยมองเลยแต่เขาจำฟ้าได้แต่ฟ้าเดินเข้ามาแล้ว อ๋อเหรอ ไม่หรอกแล้วฟ้ามากับแล้วฟ้าใช่เขาจำพวกเราได้ว่าถ้าคนมาสามคนองค์ประกอบมันต้องครบไงถ้าฟ้ามากับคนอื่นก็อาจจะจำไม่ได้แต่ว่าพอมีแอร์เขาจะจำได้ว่าอ๋อคนหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้มาด้วยกันเลยเราจำพี่เขาได้แต่ว่าตอนที่แกถอดหมวกนะแกดูดีกว่าแกใส่หมวกนะแกใส่หมวกแกดูแก่คือว่าเหรอใช่แกดูเด็กมากเลยตอนนี้หล่อมากเลยนะแกหล่อมาก อุ้ยสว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 ยแม่สวยอะแม่ โอเคฝนพรำฝนพรำฝนมาจากไหนก่อน อาลีควักเงินฮะอาลีควักเงินฮะ
มื้อนี้มื้อแรก
เพราะแต่ในเพจอะเขาบอกว่าที่8
เพิ่งเปิดวันนี้
โอ้ย
วันที่8
เออ โคตรโอ้ไปรอดโอ้ซิ่งซิ่งซิ่งไหล อ้าวโอ้ยเกิน โอ้โห เอาเลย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  ไอ้ทรงซานผู้เท่าเนี่ย อุ้ยซอสอรี
อ๋อรถมันติดจริงๆว่ะ
รถไม่ติดจะไปยังไงอ่ะ
เอา
เอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วหาเรื่องแล้วหาเรื่อง
ไปไม่ได้เด้
หาเรื่องแล้ว
เอาแล้วค่ะถ้ารถไม่ติดก็
แกก็กลัว
Love you so much ไม่ใช่ไม่ถึง Love you so much. Thank you. Love you more. Love you more. ฟ้าช่วยเดินหน่อย